ตบมือทำไม เลิกงามยามดีกลับมาอยู่กับ Big Fan แบบพิเศษพิเศษกันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ Big Fan ของเราอยู่กับช่วงของวาเลนไทน์ และแน่นอนนะฮะ เราก็เดาไม่ผิดว่าวันนี้ 4EVE ของเรา ปล่อยเพลงใหม่ออกมาอีกแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลที่เรานั้นลอยคอ รอคอยกันอยู่ และก็เชื่อว่าทุกๆคนที่เป็น For I เนี่ยก็คงรอคอยกันอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือ MV 4EVE Nobody Perfect จะ on air วันที่ใช้คำว่า on air วะจะปล่อยนะฮะวันที่ 13 11 โมงก็คือตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่เองนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วกติกาของเราที่จะดูไปพร้อมกันก็คือ ไม่ยิ้ม ไม่เขิน ไม่ข้าง กับน้องๆ 4EVE พร้อมแล้วก็ไป พร้อมไหม พร้อมละ 4 3 2 ไปโอ้ขาใครอาอาย
อาจจะเป็นแค่เพียงในตอนเช้าที่ตื่นไม่เห็นอะไรอะไรที่เป็นคุ้นตา
โอ้โห สวยเข้มมาเชียว แปลกตานะไม่เคยเห็น
แค่เรื่องที่หายไปและไม่อาจจะย้อนคืนมาแต่รู้ไหมว่ามันทำให้ฉันเข้าใจอาจจะมีวันที่ lonely oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงในทุกๆวัน
ใหม่เลยแนว ใหม่เลยอ่ะ
Bring on the clouds and thunder I'll bloom like a flower. Here's what I tell myself and I feel love.
หา อะไร
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไร Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่แม้เธอนั้นไม่อยู่
แนวพาราตะเหรอ
I still got me myself and I guess nobody's perfect คงจะเป็นเหมือนเพลงเก่าที่เราชอบฟัง
ไม่เคยเห็นการเห็นแต่งหน้าโทนนี้มาก่อน
เธอฉันได้ยินอีกครั้งก็ยังโอเคเพราะความรักไม่ต้องการให้เอาชนะใครนะ
หรือมีวะ ไม่มีนะ
baby I realize that love is not a game.
โอ้โห
อาจจะมีวันที่ lonely oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงในทุกๆวัน
กระพริบตาทำไม แนวอาหรับงี้เหรอ
Bring on the clouds and thunder I'll bloom like a flower. Here's what I tell myself and I feel love. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไรที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still got me myself And I, 'cause nobody's perfect. Oh, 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 oh. Nothing's perfect. Nobody's perfect. Oh, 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 oh. Still got me, myself, and I, 'cause nobody's perfect. Just look at the sky, it's a brand new day.
จินนี่จ้าจินนี่ จ้า
Come on, open your eyes, it's up to you.
สวย
Tomorrow's not promised, but I'll be okay.
ว้าว
'Cause it's up to you.
สวย
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect. Just a little heartbreak. รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไรที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่แต่เธอนั้นไม่อยู่
อือหือ อ๋อเหมือนแบบ
I still got me, myself and I, 'cause nobody's perfect.
หลง ทางเข้ามา
Oh, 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 oh. Nothing's perfect.
ได้
Nobody's perfect.
มนต์วิเศษช่วยน้องเล็ก
Oh, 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 oh. Still got me, myself and I, 'cause nobody's perfect.
สวยสวย ไม่เคยเห็น MV แบบเอ้ยไม่ใช่ดิไม่เคยเห็น makeup แบบนี้เนาะ makeup ดีแล้วก็แบบให้เห็น 4EVE อีก look หนึ่งมาเลยอะ แล้วก็ costume ดีนะ รู้สึกว่า คืออันนี้ทำให้เห็นแบบ ชอบตรง ชอบทีมงานเนาะชอบคนคิดที่แบบทุกๆ MV อะ 4EVE จะเปลี่ยน character เปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆเรื่องนี้ก็เหมือนแบบ เหมือน อาอายบาดเจ็บเข้าไป รวมในแบบ แม่มด ที่แบบทุกคนมีบาดแผลแล้วก็พร้อมที่จะทำให้ทุกคน perfect อะไรประมาณนี้มั้ง ถ้าความเข้าใจเรานะ แต่ว่า ทำไมเป็นคนที่ทำอะไรก็ดีไปหมดดี MV ดีเพลงนี้ก็ดีนะความหมายดี โอ้มาแล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง ที่สำคัญคุณยิ้มคุณเขินคุณอายไหม ถ้าคุณยิ้มคุณเขินคุณอาย คุณคือ for eye แล้วครับ ดี อยากให้น้องๆออกเพลงมาอีกอยากให้มีผลงานมาอีกนะครับเราก็ยังเป็นคนที่คอยติดตามน้องๆอยู่ ทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็อย่าลืมข้ามไปดู MV ของน้องหลายๆรอบ ปั่นกันนะฮะเรายังมีเป้าหมายของพวกเราอยู่นะครับ อยากให้เพลงนี้ไปถึงสัก100 ล้านวิว ตามวัดประลาไปเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็เข้ามาแล้วก็ Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีอะไรคอมเมนต์คุยกันนะครับกับ For I ทุกคน วันนี้ Big Fan แบบพิเศษแบบนี้ไปอีกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ See you again อยู่ในคลิป Bye.